สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบูม AUTO LIFT TECH อีกแล้วนะครับผมวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งรถ Alphard สามสิบ นะครับผมคันนี้เลยนะครับ เห็นดำๆแบบนี้บอกเลยว่าตอนมานะครับไม่ใช่สีนี้คันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมอันดับแรกเลยคันนี้นะครับตั้งเป็นกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับเป็นรุ่น Zion นะครับตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Data System นะครับผมติดตั้งพร้อมจอ Android สเปคแรงนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจอ Android กับกล้องรอบคันเป็นอย่างไรนะครับคันนี้นะครับยังมีเพิ่มเป็นฟิล์มกันรอยรอบคันนะครับแต่ว่าเป็นฟิล์มกันรอยแบบเปลี่ยนสีนะครับเป็น ที พี ยู แบบ Color นะครับผมเดิมเนี่ยรถมาสีขาวนะครับลูกค้าขอเปลี่ยนเป็นสีดำทั้งคันนะครับก็จัดให้นะครับผมสีฉ่ำๆเงาๆนะครับผมบอกเลยว่าสีเนี่ยเหมือนสีรถจริงมากๆนะครับแล้วก็ยังมีคุณสมบัติของฟิล์มกันรอยทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น self healing นะครับรักษาตัวเองได้นะครับผมแล้วก็น้ำไม่เกาะด้วยนะครับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีเป็นตัวพรมนะครับพรม หก ดี แบบหนาพิเศษตรงรุ่นด้วยนะครับสำหรับคันนี้และยังมีเป็นจอเพดานขนาด สิบสอง นิ้วนะครับผมใหญ่เต็มตานะครับแล้วก็ดูกันเพลินๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็น ยู เอส บี ชาร์จแบตนะครับเดี๋ยวไปดูระบบกล้องรอบคันบวกจอ Android กันดีกว่าว่ามันใช้งานมันจะเทพขนาดไหนเจ๋งขนาดไหนไปดูกันเลยครับ ผมเดี๋ยวมาดูในส่วนของจอ Android กันบ้างนะครับคันนี้นะครับอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นนะครับติดเป็นกล้องรอบคันพร้อมกับจอ Android สเปคแรงนะครับกล้องรอบคันเป็นตัว Data System นะครับ Zion รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับอ่าตัวนี้นะครับเป็นกล้องรอบคันตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็บอกเลยว่าฟังก์ชันเทพแน่นอนตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าการใช้งานเป็นยังไงครับเดี๋ยวดูตัวจอก่อนแล้วกันนะครับตัวจอเป็นสเปคแรมหกนะครับรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับผมใช้งานได้ลื่นๆไหลๆแบบนี้เลยนะฮะนี่นะครับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับใช้งานได้ครบๆนะครับ นี่นะครับผม YouTube นะครับใช้งานได้ลื่นๆเร็วๆแรงๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นแอปอื่นๆนะครับหรือสามารถโหลดเพิ่มเติมได้จากตัว Play Store นะครับ Netflix นะครับก็ดูได้นะครับสามารถใช้งานในจอได้ครบทุกอย่างนะครับผมดูทีวีออนไลน์นะครับใช้ได้ครบๆนะครับแต่มาดูไฮไลท์ของเขาดีกว่านะครับไฮไลท์ของเขานะครับก็จะเป็นกล้องรอบคันนะครับซึ่งเราสามารถเปิดดูได้ผ่านรีโมทแบบนี้นะครับหรือจะเป็นนี่นะครับ เป็นปุ่ม Smart Key แบบนี้นะครับอ่าเป็นปุ่ม Smart Smart Remote นะเรียกว่า Smart Remote แล้วกันนะครับ แบบนี้นะครับ กดดูนี่นะครับอือหือหล่อมากๆนะฮะสามารถปรับดูมุมจากตัว Smart Remote ตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับโอ้โห เฟี้ยวมากนะฮะหรือจะใช้รีโมทตัวนี้นะครับในการเลื่อนดูมุมนะฮะ เวลาเราขับรถนะครับก็สามารถกดดูได้เลยนะครับระหว่างขับนะ นี่เราก็จะมีมุมต่างๆให้เลือกดูมากมายกันเลยทีเดียวนะครับและยังเป็นกล้องบันทึกภาพในตัวด้วยนะครับตัวนี้นะนะครับเป็นกล้องบันทึกภาพในตัวสามารถดูภาพแต่ละมุมแบบนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับภาพที่บันทึกไว้นะครับ โอ้โหสุดยอดมากนะครับใช้งานได้ครบจริงๆนะครับผมสำหรับกล้องรอบคันตัวนี้นะครับภาพสวยงามนะครับการติดตั้งสำหรับ Alphard นะครับ Alphard สามสิบนะครับติดตั้งได้ตรงรุ่นเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีเป็นมุมนะครับสามมิติแบบนี้นะครับเราสามารถเปิดดูนะครับแล้วก็รถแบบนี้ได้เลยนี่นะโอ้โหหล่อมากนะครับยอดนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับกล้องรอบคันนะครับแนะนำเลยครับตัวรุ่นนี้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับและตัวจอนะครับยังลิงก์กับตัวจอเพดานอีกด้วยนะครับตัวจอเพดานของเรานะครับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นขนาด สิบสอง นิ้วนะครับผมลูกค้าไม่อยากได้ใหญ่มากนะครับก็จัดให้นะครับสวยงามนะครับผมดูได้แบบเพลินๆนะครับคนเดินทางไกลนะฮะคนนั่งด้านหลังนะครับดูได้แบบเพลินๆแน่นอนนะครับผมคันนี้ยังเป็น full wrap นะครับ full wrap ทั้งคันนะครับเป็น full wrap เปลี่ยนสีนะครับเป็นฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเปลี่ยนสีทั้งคันนะครับผมไม่ใช่สติกเกอร์นะเป็นฟิล์มนะครับเดิมเนี่ยลูกค้ารถเป็นสีขาวนะครับก็เข้ามาทำการ full wrap เปลี่ยนสีเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเงานะครับผมทั้งคันนะหล่อมากๆนะครับและยังมีเพิ่มเป็นตัวพรม หก ดี หนาพิเศษนะครับผมเป็นพรมตรงรุ่นทั้งคันนะครับบอกเลยว่าจัดเต็มจริงๆนะครับคันนี้นะฮะนอกจากพรมแล้วนะครับยังมีเป็นอ่า Silent Seal นะครับเป็นซีลเก็บเสียงนะครับมีเป็น Silent Seal เก็บเสียงนะครับตามขอบประตูนะครับเก็บเสียงลมเสียง จากภายนอกเข้ามาในตัวรถนะครับผมก็จัดให้นะครับรอบคันเลยนะครับคันนี้นะฮะเรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถสอบถามมาทางแฟนเพจ Auto Lift Tech นะครับจะติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ของน้องๆทุกคนที่ Auto Lift Tech ได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ